ก็สรุปหลังเกมครับทีม Ninh Binh ครับพ่ายแพ้กับทีมเดนทิลไปนะครับก็ต้องบอกว่า สามต่อศูนย์ เซตนะครับซึ่งแน่นอนว่าในเกมเกมนี้ครับก็ถือว่า Ninh Binh ก็สู้ได้เต็มที่แล้วนะครับเพื่อนๆเพียงแต่ว่าต้องยอมรับกันจริงๆว่าทางฝั่งของเดนทิลเนี่ยทีมจากบราซิลเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆนะเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง นะครับก็ถือว่าวันนี้พวกเขามาเกมบล็อกเนี่ยถือว่าจัดจ้านมากๆเพื่อนๆใช้คำนี้ได้เลยนะครับเกมบล็อกจัดจ้านมากๆแล้วสไตล์วิธีการเล่นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทางฝั่งของ Ninh Binh เนี่ยก็ยังคงเป็นรองอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับสถิติในการโจมตีนะครับเป็นทางฝั่งเดนทิลเนี่ยโจมตีไป สามสิบเก้า แต้ม Ninh Binh ยี่สิบสี่ แต้มนะครับบล็อกครับทางฝั่งเดนทิลเจ็ดเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ในเรื่องของการเสิร์ฟ ace ครับเดนทิลเสิร์ฟ ace ไปห้านะครับ Ninh Binh เสิร์ฟ ace ไปสองนะครับซึ่งสองแต้มที่เสิร์ฟ ace เนี่ยครับเพื่อนๆมาจากน้องเฟิร์นของเรานะครับส่วนในเรื่องของความผิดพลาดเนี่ย นะครับก็เหมือนจะเป็นทางฝั่งของ เดนทิลได้แต้มจากความผิดพลาดของ Ninh Binh มาเนี่ยยี่สิบสามนะครับส่วนทางด้าน Ninh Binh เนี่ยได้แต้มจากความผิดพลาดของเดนทิลไปสิบแปดนะครับคะแนน total โดยรวมเนี่ย Ninh Binh สี่สิบสี่นะครับเดนทิลก็เจ็ดสิบห้านะครับเพื่อนๆวันนี้ครับน้องเฟิร์นของเราครับถือว่าทำคะแนนได้ดูดีพอสมควรเลยจังหวะการเสิร์ฟ ace นะครับจังหวะการแก้ไขสถานการณ์เนี่ยเฟิร์นทำได้ดีนะครับวันนี้ทำไปห้าแต้มเป็นรอง top score รองจากบิดซูเยนนะครับบิดซูเยนเนี่ยสิบสี่แต้มนะครับส่วนเฟิร์นห้าแต้มซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยครับเพราะว่าคือเขาจะไม่ค่อยยกมาให้เฟิร์นอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะยกให้บิดซูเยนเป็นอันดับแรกนะแต่เฟิร์นเองนะครับก็ยังอาศัยจังหวะฉกฉวยจังหวะ ทำไปได้ถึงห้าแต้มเลยทีเดียวนะครับน้องเฟิร์นเองวันนี้ส่วนตัวช่วยในเกมรับทางฝั่งของ Ninh Binh ได้ดีมากๆเราจะเห็นได้ว่าพอเฟิร์นขึ้นไปแดนบนเนี่ยเพื่อนๆเกมรับยวบเลยเพื่อนๆยวบชัดเจนเลยครับเพราะฉะนั้นครับผมมองว่าตัวของเฟิร์นเองเนี่ยโอ้โหมีประโยชน์กับทีม Ninh Binh จริงๆทั้งเกมรับและเกมรุกนะครับอนาคตของเฟิร์นเรามาพูดแตะๆกันสักนิดนึงครับโอ๊กว่าในเรื่องของการไปเล่นลีกญี่ปุ่นเนี่ย จะช้าจะเร็วเนี่ยโอ๊กว่าเฟิร์นได้ไปแน่ๆนะครับเพราะเราก็รู้อยู่แล้วแหละนะครับว่าบรรดาตัวนักกีฬาทีมชาติของเรานะตัว top top ของรุ่นต่างๆเนี่ยโอกาสที่จะไปญี่ปุ่นเนี่ยโอ๊กมองว่าก็มีอยู่เยอะไม่ใช่น้อยเลยนะครับยูฟ่าก็ได้ไปแล้วนะครับส่วนตัวน้องเฟิร์นเองเนี่ยโอ๊กว่าโอกาสได้ไปเนี่ยสูงแน่ๆนะครับสิ่งที่เราเห็นในเกมวันนี้แล้วก็ในทัวร์นาเมนต์เนี้ย เห็นได้ว่าในเกมระดับโลกตัวเฟิร์นเองเนี่ยเล่นเกมรับได้โดดเด่นมากๆโดดเด่นมากๆจริงๆคือช่วยไขเกมรับของทาง Ninh Binh ได้ดีมากๆคือจังหวะที่เฟิร์นเล่นจังหวะที่เฟิร์นลงไปลองนะครับเราเห็นได้เลยว่าทักษะเฟิร์นในเกมรับเนี่ยสามารถเอาไปต่อยอดได้จริงๆนะ เอาไปต่อยอดในลีกญี่ปุ่นได้เลยครับคือไปลีกญี่ปุ่นน่ะเรามีพื้นฐานไประดับหนึ่งแล้วโอ๊คเชื่อว่าถ้าได้ไปซ้อมกับทีมในญี่ปุ่นนะครับเกมรับเหนียวๆเนี่ยเฟิร์นจะพัฒนาต่อยอดสิ่งตรงนี้ไปได้ดีอย่างแน่นอนและอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเกมรุกครับเราจะเห็นอยู่แล้วว่าเฟิร์นเนี่ยมีทักษะ skill การโจมตีที่ดีไม่ว่าจะเป็นการจัมป์เนี่ยเพื่อนๆเฟิร์นเป็นคนที่โดดสูงมากถึงแม้ว่าตัวอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าสูงปี๊ดปาร์ตมากเท่าไหร่แต่เฟิร์นก็ทดแทนมาด้วยในเรื่องของการจัมป์การตีที่สูงมากๆ ข้อมือดีแล้วก็เป็นคนที่มีความเฉียบคมในการเล่นอีกอย่างนึงที่โอ๊คมองว่าสำคัญเลยก็คือเฟิร์นมีกึ๋นเพื่อนๆ คือคือตีค่อนข้างที่จะทักษะดีอ่ะเพื่อนๆแล้วก็มีมีการหยอดมีการใช้ลูกล่อลูกชนอะไรแบบเนี้ยถือว่าเฟิร์นใช้ได้เลยนะครับวันนี้ห้าแต้มเราก็เห็นว่ามันมีแต้มที่แก้ไขเนี่ยหลายลูกและเฟิร์นก็ทำได้ดีนะครับแน่นอนว่าในอนาคตของเฟิร์นครับคือลีกญี่ปุ่นก็คงจะต้องรออยู่นะครับจะช้าหรือเร็วนะแต่โอ๊กว่าได้ไปแน่ๆเพราะว่าดูจากปัจจัยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราก็จะเห็นว่าตัวของเฟิร์นเองเนี่ยไปเล่นมาในลีกเวียดนามมาแล้ว นะครับแล้วก็มีโอกาสเล่นซีเกมกับพวกพี่ๆนะครับแล้วก็ได้เหรียญทองมาด้วยแล้วก็เป็นกำลังหลัก ยู สิบเก้า ชิงแชมป์โลกในตอนนั้นนะครับแล้วก็ไปเล่น ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกด้วยคือประสบการณ์ในรุ่นเดียวกันเนี่ยโอ๊กว่าเฟิร์นค่อนข้างจะคับแก้วอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสต่อยอดไปลีกต่างๆเนี่ยโอ๊กว่ามีโอกาสสูงเพราะว่าคืออย่างคือสโมสรเขาก็ต้องดูโปรไฟล์อะเนาะว่า เคยไปเล่นในลีกอื่นมาไหมอย่างเงี้ยอย่างเฟิร์นเนี่ยเคยเดินทางไปเล่นในลีกต่างประเทศมาแล้วโอ๊กมองว่ามันก็จะเป็นพื้นฐานมันก็จะเป็นโปรไฟล์ที่ดีว่าในเรื่องของการปรับตัวนะครับเขาก็ไม่ต้องกังวลว่าถ้าย้ายไปแล้วจะเกิดอาการ homesick หรือเปล่าเพราะว่าเฟิร์นเองเนี่ยผ่านในเรื่องของการเล่นในลีกนอกประเทศในลีกต่างประเทศมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆก็สะสมประสบการณ์ต่อไปครับมาทัวร์นาเมนต์นี้โอ๊กมองว่าตัวเฟิร์นเองเนี่ยมีแต่ได้ประโยชน์กับได้ประโยชน์จริงๆครับเพื่อนๆเพราะว่าตัวของเฟิร์นเนี่ยด้วยอายุอานามที่ยังน้อยอยู่เพื่อนๆได้มาเล่นในรายการชิงแชมป์สโมสรโลกได้ประสบการณ์เจอกับนักกีฬาที่ต้องบอกว่าเป็นระดับโลกจริงๆนะครับก็ทำเต็มที่นะครับก็ถือว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันต่อไปนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูอนาคตของเฟิร์นกันอย่างใกล้ชิดเลยครับเพื่อนๆถือว่าเป็นอีกหนึ่งความหวังของเราเลยแหละนะครับสำหรับตัวน้องเฟิร์นของเราเนาะส่วนทีม Ninh Binh ครับก็คงจะสู้เต็มที่แล้วแหละครับเพื่อนๆแต่พอไปเจออย่างอีโมโคเจอทางด้านของ เดนทิลเนี่ยที่บล็อกสูงๆใหญ่ๆเนี่ยบิสทูเยนก็เอาไม่อยู่เพื่อนๆเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าวันนี้บิสทูเยนพยายามที่จะโจมตีหนักๆโจมตีแรงๆแต่ว่ากลายเป็นตีออกไปเองเพราะว่าบล็อกเขาใหญ่เพื่อนๆถ้าเกิดไปเคาะเบาๆหรือตีพยายามที่จะ ให้บอลเนี่ยมันเลียดเน็ตอะไรแบบนี้คือจะโดนบล็อกเขาจับได้หมดนะครับสิ่งที่ทางฝั่ง Ninh Binh เขาแก้ไขก็คือการโจมตีหนักๆวัดไปเลยเพื่อนๆว่าจะ touch หรือไม่ touch นะครับซึ่งตรงเนี้ยทางฝั่งของเดนทิลเขาก็แก้เกมมาได้นะครับในการบล็อกทางฝั่งของบิซูเยนซะอยู่หมัดเราก็ต้องยอมรับตรงนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ทางฝั่งของ Ninh Binh ก็พ่ายแพ้ไปแต่ว่าตรงนี้เขาก็ได้ประสบการณ์ไปไม่น้อยเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดเนาะในการแข่งขัน นะครับในรอบนี้ของทางด้าน Ninh Binh นะครับก็พ่ายแพ้สามนัดรวดแต่โดยรวมแล้วเขาก็ได้ประสบการณ์ไปไม่น้อยนะครับแล้วก็น้องเฟิร์นของเราก็ได้ประสบการณ์ไปเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของการแข่งขันเนี่ยเราได้ลุ้นเชียร์กันต่อนะครับ เอ็น อี ซี Red Rocket จะแข่งขันวันพรุ่งนี้นะครับเจอกับ Imoco แข่งขันกันเวลาบ่ายสองเพื่อนๆนะครับก็พรุ่งนี้นะเชียร์ทางด้าน เอ็น อี ซี กันต่อนะครับส่วนวันนี้เวลาห้าโมงเย็นนะครับจะเป็นการลงเล่นของทางด้านของโมเมนะครับลงเล่นไฮพาร์ทนะครับจะเจอกับ เอ ไอ Paper ลุ้นถึงชนะได้เลยนะครับเพื่อนๆก็รอดูรอเชียร์นะครับดูไปและไป by Oaker เนี่ยก็จะบรรยายเหมือนเดิมเพื่อนๆน่าจะเข้ารายการสักสี่โมงสี่สิบ นะครับเรามาพูดคุยเรามาพูดถึงสถิติ เรามาเท้าความกันก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับคู่ไฮพาร์ทกับทางด้านของ เอ ไอ Paper นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้เกอร์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับจัดหนักจัดเต็มเจอหน้าแอดกันจนเบื่อเลยทีเดียวเชียวนะครับคือวันนี้ก็เจอกันรัวๆแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่ากันอีกรัวๆนะครับแล้ววันเสาร์นี่พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับฮิเมจิครับชิงแชมป์กับฮิซามิสึสปริง ดุเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ